สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับกับ CMGUY ครับผมวันนี้อยู่กับการอนิเมะไลชั่นเรื่อง Amaama to Inazuma ครับตอนจบนะครับผมจบอีกเรื่องแล้วครับ ส่วนคลิปโอเลนจะมาอีกทีหลังจากอามามาประมาณสักครึ่งวัน <laughs> ผมพูดงั้นจริงๆเพราะว่าผมต้องอยากเล่นเกมบ้างนะครับผมก็อยากคุยกับแฟนบ้างอะไรเงี้ยเพื่อเสียเวลาโอเลนน่าจะทำวันจันทร์รวดเลยมั้ง12ซีซั่น13ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับคล้ายๆคล้ายๆกับ Re:Zero นะครับผมว่าจบ ซีซั่นนี้ Re:Zero อีก1ชั่วโมงซีซั่นนู้นนะสปริงซีซั่นซัมเมอร์โอเลนตอนจบ1ชั่วโมงก็ตามภาษาน้ำของสตูดิโอนี้นะครับผม ไม่ใช่สตูดิโอ TMS นะไม่ใช่สตูดิโอที่ทำ Phantasy Star Online The Anime อ่ะที่ทำอนิเมะโปรโมทอ่ะไอ้ค่ายนั้นแหละค่ายที่ทำรูแปงอ่ะนั่นแหละ นะครับผม มา สถานีรถไฟชินจูกุครับผม ส่วนคนที่มาด้วยนะ ครับผมมา ครับผมมาเลยฉันได้แค่ดูเฉยๆนะฉันรู้ดีฉันเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันน่ะ ไปหาของว่างกินไหมอ่ะอันนี้ภาษาผู้หญิงนะผมรู้ดีนะจะไปที่ไหนก็ดีล่ะ ตรงนี้มีอะไรกันด้วยเหรอ อ๋อไปเห็นอาจารย์นะผมกับซูมุกินะผม มีร้านเบอร์เกอร์เปิดใหม่ด้วยล่ะไปกันไหมอ่ะ แต่ว่าดูมันดูสั่นสะท้านดีนะ อาจารย์ ได้ยินเรื่องของอาจารย์อิชิรุสกะนะ เขาเพิ่งเสียภรรยาไปปีที่แล้วน่ะ จริงเหรอ นี่ครับผม สงสารอาจารย์เหมือนกันนะ โคโตริเอ๊ะ เป็นอะไรไปล่ะ เปล่าไม่มีอะไรหรอก ครับผมอีกสักครู่สถานีรถไฟที่ชุโอจะเทียบเท่าสถานีเพื่อไปยังคาโกในสายทางที่12นะอีกสักครู่สถานีรถไฟจะเทียบเท่าสถานีเพื่อเข้าจะสถานี12เพื่อความปลอดภัยไปยืนนะผ่าน1 ปีด้วยสินะ ผมจะอ่านข้างบนข้างล่างนะ ครับผม โอเคมา โอเค ขอก่อนนะเมื่อกี้กระตุก TMS นะผมค่ายนี้ทำ2เรื่อง3เรื่องแล้วมั้งในปีนี้นะ คล้ายๆ Dio Media นะ ผมไม่อยากพูดเขาเลยสมัยนี้ผมชอบทิกเกอร์สุดแล้ว ป้าลาป้าลาป้าป้าลาลา ครับผม จบแล้วครับผม อ๋อ อ้าวค่ายใหม่เหรอเพิ่งรู้เนี่ย <laughs> ที่เราดูมาทั้งหมดนี้ค่ายใหม่เหรอโอ้โอเคครับ เดี๋ยวจะไปกดติดตามนะครับผมค่ายใหม่อะค่ายโอยุอะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้ละมิกุมิน เดี๋ยวโคโนสุบะ <laughs> โคโนสุบะ ปีหน้าผมดูโคโนสุบะนะผมภาค2เนี่ยนะจำไว้นะ เล็งไว้แล้วครับ อาจารย์ซูบากิจังกินข้าวกันหรือยังฮะโอ้โหห่วงอะห่วงจะขายมามามากเลยนะยันไงได้ยินเสียงข้าว โทษที เวลานี้แล้วเหรอเนี่ย เริ่มหิวแล้วสิ ไปกินอะไรดีล่ะ กินอะไรดีล่ะ กินอะไรดีนะ คุณซูบากิ วันนี้พ่อเหนื่อยแล้วนะ เอาไปกินข้างนอกดีไหม เอาสิ มาค่อยเอาไปกินข้าวข้างนอกเลยนะ โอเคครับร้านอาหารครอบครัวเหรอ ราเมงนะครับผม พาสต้าแล้วโอ้โหหิว <laughs> ราเมง ร้านอะไรวะ ที่ได้กินหอมดีจังอ่ะ โอโดโคมิยากิโยจังนะโคโนมิยากินะจริงสิคืออะไรเหรอ เราไม่เคยทำกินที่บ้านกันเลยเนาะ อะไรเหรอโคโนนามิยากิคืออะไรอ่ะ ถ้าหนูชอบอะไรหนูก็เอามาใส่ในแป้งอ่ะเอามาใส่ละเนื้อปลาหมึกหรือกุ้งอ่ะ โว้มันจะดีใจอะไรนะแล้วก็มารวมกัน แล้วก็ปรุงให้ร้อนเสียงมันจะดังแช่ สปกี้อยากลองทำบ้าจังอ่ะ จริงๆแล้วเขาไม่อยากให้เด็กทำนะผมแล้วเข้าไปข้างในกันนะ จริงๆแล้วเขาไม่อยากให้เด็กทำนะยินดีต้อนรับครับ เดินทางนั้นเลยครับจริงๆแล้วเขาไม่อยากให้เด็กทำนะในความรู้สึกผมเนี่ยเพราะตรงนี้แผ่นมันร้อนเนี่ยนี่คือเครื่องทำดังแชร์เหรอใช่แล้วล่ะ คือเครื่องแผ่นมันร้อนนะเพราะฉะนั้นให้เด็กทำมันไม่ดีนะ นะพ่อจ๋านะสินะ คน เราทำเองไม่ได้เหรอ ไม่หรอกใครๆเขาก็ทำได้น่ะ อร่อยน่าดูเลยว่าไหม เป็นไรไปอ่ะ พ่อหลอกหนู <laughs> อ้าว เดี๋ยว ครับครับ อ้าวจบเลย <laughs> อร่อยไหมเนี่ย ทำไม พอถึงวัด ซูซูกิ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจืด ไม่เอาแล้ว ก็เลยกินเข้าไปนะลูก <laughs> แล้วข้างในร้านเขาก็ดีนะเขาไม่ด่าเด็กนะเพราะว่าเด็กเขายิ่งเด็กอยู่อะเราง่ายก็ไม่แปลก <laughs> ใช่ไหม มารยาทดีแล้วไม่เหมือนประเทศไทยอะไรวะร้านหนึ่งเด็กร้องไห้โดนด่า กูร้านไหนไม่รู้กูไม่บอกกูไม่บอกกูไม่บอก <laughs> ไปดูเองเว้ย <laughs> ร้านซูซูกะเราสวนค่ะเราสวนครับเราโกรธได้ครับร้านไหนไม่รู้ ดูดีซูซูกิจัง ด่าเด็กนะผม ทั้งที่เด็กมันยังไม่ทำหาเลยฮะแค่ร้องไห้แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเลยฮะ ไปดีมาดีนะ บ๊ายบาย ง่ายแล้ว <laughs> เป็นไรวะ เนี่ย คือว่านะที่จริงแล้วอ่ะสัปดาห์หน้าแม่ฉันว่างนะคะ ก็เลยเธอก็เลยชวนน่ะ อาจารย์ โทษทีครับ จะชวนไปกินข้าวด้วยกันสินะครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ครับครับนิดนึงอ่ะ เมื่อวานไปสู้กับซูบากิมา สู้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ คือว่านะครับ อ๋อ แบบนี้นี่เอง เธอโวยวายน่ะ แถมยังร้องไห้ ผมก็เลยตกใจน่ะ ทำไมรอบนี้เราไม่ทำโอโนโคโนมิยากิอีกรอบเหรอคะ โคโนมิยากิเหรอนั่นเหรอครับ มาทำกันเถอะค่ะ ก็ความทรงจำเป็นแรกที่เธอกินไปมันจะออกเศร้านะคะ นั่นสินะครับ แต่มันทำให้เธอรู้สึกดีกันนะ จะยอมหรือเปล่านะ ซูกิ ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างอ่ะ ก็สนุกดีนะ จูโกจังบอกว่า แม่ของยูจังไม่เคยโกรธแถมใจดีด้วย เหรอ <laughs> แม่ของคุมิโอะคุงถึงก็น่ากลัว แต่เพราะเธอโกรธ เพราะเองก็ไม่เคยโกรธแบบไม่มีเหตุผลนะ แต่ถ้าลูกทำผิดพ่อจะดุนะ ค่ะ <laughs> ค่ะ แต่หนูอยากทำไอ้นั่นมันดังแฉะเลย ใช่ใช่ รอบหน้าเราไปทำโคโนมิยากิด้วยกันนะ คือว่าคุณอีดะ แม่ของโคโตริจังก็มา แล้วก็โคจิชิระบุด้วยนะ แม่ของโคโตริจังเหรอ พ่อจะไปหาพบเธอครั้งแรกอ่ะพบรักไงพบรักในห้องครัวนะ <laughs> เราไม่ไหวแล้วนะฮะ แต่งได้อ่ะพบรักในห้องครัวนะไหนมีพบรักในดันเจี้ยนแม่งมี มาครับผม พบรักในห้องครัวนะผม โอ้มาเป็น <laughs> อะไรไม่รู้นะ มาแล้ว เครียดเลย <laughs> ซึม คือจังคิดถึงมากเลยผมเหลืองฮะโอ้เดี๋ยวหัวดำช้ำรักนะฮะวันนี้เราจะขอรบกวนด้วยเดี๋ยวสือโคยหัวดำช้ำรักนี่ไงเป็นไรไปเหรอครับ ขอโทษทีค่ะแม่ฉันน่ะ ว่าแล้วเชียวออกไปทำงานอย่างเงี้ย ไอ้สารอีกแล้วอ่ะ <laughs> นั่นเหรอครับ งั้นเหรอ เจอกี่จัง ได้ยินว่าวันนี้เธอจะมา ขอโทษทีโคโตริ ฉันเชิญเขามาด้วยแหละ ขอโทษทีค่ะ รับไปก่อนนะ เอาได้พูดแบบนั้นสิแต่ดีจังมาทำอาหารด้วยกันเถอะ โนโซริแล้ววันนี้มาทำโคโนมิยากิเหรอ ส่วนผสมอยู่ตรงนี้อ่ะ เนื้อหมูกับปลาหมึกโคโนมิยากิค่ะเอาล่ะวันนี้พวกโคซิทำเนื้อหมูกับปลาหมึกนะ พวกเราทำส่วนของพวกเราเอง ครับ พวกเราเนี่ย หมายถึงใช่แล้วล่ะ นั้นเรามาทำกันนะ ครับผมก่อนอื่นทำเนื้อทำน้ำให้มันเย็นกัน <laughs> น้ำเกณฑ์น้ำให้มันเย็นพอควรอ่ะครับ น้ำแป้งเทลงไปในชาม แล้วรวมกันกับน้ำอย่าทำเป็นก้อนนะ คือชอบตรงนี้มันมีพัฒนาการของตัวละครของอาจารย์นะผมคือทำครัวทำอาหารเก่งขึ้นอ่ะซูบุกิก่อนนี้เคยบอกอย่าทำให้มันเป็นก้อนใช่ไหมล่ะ ทำแบบนี้อีกทีสิ เอ๊ะอะไรเหรออยากเห็นจังทำไงเหรอ เออ เออจริงๆ เออครับเออฉันจะแกงขูดกับมันเทศจีนน่ะ มาทำส่วนคนที่เหลือเขาแป้งดีกว่านะมันเทศจีนเป็นไงวะอาจารย์หั่นกะหล่ำปีหน่อยนะคะ อ่ะครับ เห็นไหมพัฒนาการของตัวละครนะผมก็ทำไวขึ้นนะ อ่ะครับ พยายามทำให้ดีนะครับ มันอันตรายระวังด้วยไม่เป็นไรทำต่อไปทำต่อไป เร็วๆจี้ ดูท่าทางคงจะหนาวสินะคะก็นะครับ พอมีเวลาคนเยอะทีไรเธอจะสนุกทุกทีเลยแหละ เดี๋ยวจะโดนด่าแล้วผม เธอเอง ก็เถอะไม่เป็นไรเหรอ ที่คุณแม่ไม่มาน่ะ ผมยังไม่ได้แนะนำตัวตัวอย่างเป็นทางการเลยนะ โอ้เพิ่งบ่ายสามแล้วนะเธอมักงานยุ่งนะคะแต่งานเธอก็สำคัญเหมือนกันอะ เหมือนแบบว่า เธอมักจะบอกว่าวันนี้ไม่ว่างอ่ะ เธอควรจะบอกให้เร็วกว่านี้นะ มันแบบว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีกับเธอนะคะ อ๋อ ถึงไม่ได้ทำเสียงแบบว่าได้เอ็นดูเธอก็ต้องอยู่ดีแหละเอาไปหน้าแดงนะคนดาวช้ำรัก ไม่หรอกครับหูร้อนแล้วนะหูร้อนหูแดงแล้วผม เธอคิดว่าเธอไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับแม่ของเธอเหรอ เธอก็แค่มีปัญหางานปัญหาแล้วงานเข้ามาเองอ่ะ คิดถึงนะโอ้โหสงสารอาจารย์นะผม อาจารย์ ไปไหนไปคะเปล่าครับ กูว่าโดนด่าได้เลยซูบุกิถึงมันจะพูดยากไปหน่อยนะ แต่ก็มาคิดมากตลอดเลยนะ ซูบุกิอยากทำด้วยอ่ะกูว่าโดนด่าชัวร์เลย กูว่าโดนด่าเลยเอาเถอะถึงจะโตเป็นเด็กแต่ก็ตระหนักถึงครอบครัวของตัวเองอยู่นะ แต่มันจะดีไหมนะ จะดีกว่าไหมห้ามไม่กังวลนะ ถึงจะไม่ดีมากแต่ตระหนักถึงเรื่องที่บ้านและเป็นห่วงอยู่ตลอดอ่ะ เหมือนกับเธอไง หน้าแดงหน้าแดงนั่นน่ะไม่ได้พูดถึงฉันสินะ ใช่สิใช่สิโอ้ยดันไงว่าแล้ว เธอเนี่ยนะ นั่งอยู่เฉยเลย ซูบุกิ โดนด่าแล้วครับสมควรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างใหม่เลย ซูบุกิ ขอโทษล่ะ เป็นไรบ้างวันนี้ซูบุกิ โดนเลยสมควรนะ <laughs> ไปกวนนี่ซูบุกิไม่ชอบให้คนอื่นดุใช่ไหม พ่อเองก็ไม่ชอบไอ้การดุเหมือนกันแหละ งั้นเหรอ ใช่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ซูบุกิเมื่อกี้ทำผิดนะรู้ตัวไหมล่ะ ตามที่พ่อบอกได้ไหม ถ้าลูกทำผิดพ่อก็จะดุ ซูบุกิไม่ใช่คนอื่นดุใช่ไหม แล้วพ่อก็ไม่อยากให้โดนจะดุลูกเลยแต่ถ้าทำผิด พ่อจะคอยตักเตือนลูก คอยตักเตือนลูกนะครับผมแต่เสียงไม่รู้สึกเสียงผมเปลี่ยนวะพ่อน่ะ ไม่อยากดูหนูเหรอทำไมรู้สึกเสียงผมเปลี่ยนวะหรือคิดเอง แต่ว่า ก่อนหน้าที่ร้านโคโดโคมิยากิ ครับผมตอนนั้นพ่อทำไม่ดีเองที่ไปดูลูกเนี่ย ทำไม่ดี พ่อทำไม่ดีเองแหละครับผม พ่อขอโทษนะ ซูบุกิเขาขอโทษด้วย ครับผมมา หนังดราม่าครับ อยากจังหนูขอโทษค่ะ ไปช่วยพ่อนะ หิว <laughs> อันนี้ตอนเที่ยงนะผมใส่เสร็จผมลงอะไรเดี๋ยวไปกินข้าว <laughs> คน ผมร้องไม่เป็นให้เขาร้องไปเถอะ ครับ ร้องด้วยมาเซมาเซ มาเซเซ คนนะคนรู้จักมาร้องด้วยกันสินะครับผมจะไปให้นะ ให้กูร้องด้วยเหรอ <laughs> จ้า คน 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 กันครับผมอยู่ให้อยู่รวมกันคนเข้าไป คนโอเคครับไว้แค่นี้นะเซ คนอยู่รวมกัน คนเข้าไป แล้วเขา เสียงดังแช่ด้วยเอาเนื้อหมู <laughs> อ๋อ ถึงแม้จะเป็นราชาด้วย ไอ้ที่กูไปดูโซมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วแล้วก็กลับอีกด้านไอ้ตรงนี้ยากนะผม แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวใช้รอยหนึ่งแล้วก็ไอ้ทำตรงนี้กี่ผมพูดตรงว่ามันยากมากนะผมคันแล้วหลังผมดูเชฟเขาก็ทำถึงว่ายากกันแล้วไอ้ช่วงพริกเมื่อกี้มันยากจริง แล้วก็ใส่ซอสลงไป แล้วก็มายองเนส แล้วเพิ่มมายองเนสแล้วก็ใช้นี่ สร้างลายนะผมอ๋อไม่จิ้มฟันนะ เราอยากทำบ้างอ่ะ อยากลองบ้างอ่ะ แล้วซูบุกิต่อไปฝากเลยนะ ค่ะ ลายอะไรวะ โอ้โห เสร็จแล้ว น่าอร่อยจัง ต่อไปเราทำของแต่ละคนมากินด้วยกันนะดีเหรอ นี่กินตอนมันร้อนนะอ่ะ เฮ้ยมาแล้วว่ะ เว้ยโอ้โหนางเอกก็ไม่ใช่ทุย มาทันไหมล่ะ เอาแม่คะเอ๊ะ เฮ้ยแม่งั้นเหรอ <laughs> ทุกท่านคะยินดีต้อนรับอ่ะ สวัสดีค่ะขอโทษค่ะขอโทษนะที่มาสายเนี่ย อาจารย์คุณอินุสกิอาจารย์อินุสุกะใช่ไหมครับอ่ะครับครับ ขอบคุณที่ส่งจดหมายมาไม่ผมตลอดนะ อ้าวไม่หรอกค่ะทางนี้ก็เช่นที่ดูแลลูกสาวฉันอ่ะ เออไม่หรอกครับผมรบกวนลูกสาวคุณไปเยอะแหละแบบว่าขอโทษด้วยที่ไม่ได้นำตัวอยู่เป็นทางการนะครับ ผมนิสุกะครับผมนิสุกะครับไม่ต้องเป็นทางการก็ได้ค่ะทางนี้ก็เช่นกันแม่ของอีเด็กโคโตริค่ะ เออเฮ้ยอีเด็กโคมิกิตัวจริงๆเลยนี่หว่าแน่ ซึบุกิจังสินะยินดีรู้จักจากจ้ายินดีรู้จักแม่ของโคโตริจังเหรอ สวัสดีค่ะ <laughs> อินุสุกะซึบุกิโอ้ยแม่งเอ้ยขอบคุณที่เป็นเพื่อนของโตริจังมาตลอดนะเพื่อนเหรอ สุรุวัวแม่คะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ งานเสร็จไว้น่ะ ขอโทษนะที่แม่รีบออกไปตอนเช้าน่ะ ถึงจะสายไปหน่อยแต่เขาร่วมด้วยได้ไหมอ่ะ งั้นแม่ขอเตรียมตัวที่ห้องก่อนนะ เอ๊ะคุณแม่ชุดนั้นอ่ะ รีบไปหน่อยก็เลยใส่ชุดนักเรียน เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนกันนะ แล้วก็โตขี้ไตมัน นั่นคำไป คำไปนะผม เมื่อกี้อะไรอะชุดนักเรียน what the fuck แม่ใส่ชุดนักเรียนนะน่ารักอีกแบบนะผมอาจจะกินอันไหนก่อนดีนะ อันนี้เคยจะจับเนื้อวัวเลยเหรอผมไม่ได้กินนานแล้วนะคิดถึงนะส่วนทางนี้เมื่อเขาเลยเห็นล้วนๆอ่ะ น้ำเริ่มทำหมูกับปลาหมึกก่อนนะ เนื้อวัวเลยเหรอไม่เคยกินตั้งแต่สมัยป.3 ป.4 สมัยป.4 นะถือว่านานมากแล้วนะหนูกับปลาหมึกแต่ก็อยากกินเหมือนกันอยากคิดถึงมันอ่ะทานแล้วนะครับ คิดถึงมันนะเนื้อวัวอร่อยไหมไม่ได้กินตั้งแต่ป.4 อ่ะก็6 ปี โอ้คิดถึง อร่อยจังแต่เนื้ออร่อยมากนะเนื้อวัวน่ะ ทำไมกันมันอร่อยกว่าที่ร้านอาหารนั่นอีกอ่ะ จริงเหรอไม่ได้พูดเล่นใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันอร่อยจริงนะคะ ทำไมล่ะ อยากรู้เหรอ เหตุผลที่คนมิยากิที่พ่อหนูทำแล้วบอกอร่อยน่ะ เพราะเขาใส่ความรักของหนูลงไปไงล่ะ เงียบเลยโฟเฮด <laughs> อึ้งเลยเอา แม่โคโตริพูดแบบนี้เป็นด้วยเหรอ แต่ก็ถูกตามนั้นไม่ใช่เหรอเอ๊ะ แบบนี้นี่เอง ใส่ความรักไปเหรอ ที่มันอร่อยก็เพราะแบบนี้นี่เองอย่างนั้นเหรอเนอะ อย่างนั้นเนาะ นะคุณซูกิ นั่นน่ะซูกิอยากกินได้เยอะเลยใช่ไหมล่ะ หัวดำชำรัก <laughs> ลั่นลั่นอวยล้อล้อล้องั้นเหรอ ซูกิ จะกินมาสินะ ซูกิจังกินของอร่อยให้เยอะเลยนะ เห็นแล้วอยากกินอ่ะหิว ไม่เป็นไรกินอาหารไทยไปก่อน <laughs> อร่อยเนาะ อร่อยจังนะ นึกถึงอยากกินถั่วต้มมันนะตอนเนี้ย เนาะ โอเคครับจบแล้วฮะโอ้จบอย่างอบอุ่นครับผมโอเค ได้ครับได้ครับ อีซิโร่อ่ะ <laughs> ผมไม่ตบมือผมไม่ตบมือ <laughs> เรื่องนี้ผมตบมือแล้วโอเคครับ จบแล้ว จบแล้วครับปิดโปรเจกต์อีกเรื่องนึงครับผมกับเดซิโร่รีซิโร่นานสุดแล้วปิดโปรเจกต์แล้วครับเอามาครับ จบแล้วครับมาปิดโปรเจกต์ครับผมโอเคสวัสดีขอตัวลาก่อนพบใหม่ part หน้าพบกันใหม่กับอนิเมะเรื่องต่อไปที่จะทำในซีซั่น FU นะซีซั่น FU L 2016 นะผม2016 นะซีซั่นหน้าเองครับจะทำ3เรื่องนั้นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวผมก็จะมาบอกในไลฟ์นะผม ไลฟ์น่าจะเป็นวันเสาร์ของอาทิตย์หน้ามั้ง ไม่อะเพราะว่าผมไม่นี่ไง ไปรอดอ โอเคครับผมน่าจะไม่ว่างอะ น่าจะเป็นวันอังคารครับผม วันอังคารเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันนะครับผมเพราะว่าวันอังคารผมว่างไง มา วันเสาร์ว่างวันเสาร์ว่างเพราะวันเสาร์เป็น วันศุกร์วันเสาร์ผมว่างได้อยู่ครับได้อยู่ครับโอเคสวัสดีครับตอนเรากลับทุกคนสวัสดี พบกันใหม่กับอนิเมะเรื่องต่อไปขอหวังว่าจะมีอนิเมะอบอุ่นอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งในอนาคตครับผมซีซั่นหน้ามีไม่อบอุ่นเรื่องนึงแต่ว่าผมขอไปดูเองแล้วกันนะบ๊ายบายทุกคนครับ จบแล้วครับ บ๊ายบายทุกคนเรื่องนี้ทำยอดวิวให้ผมมากที่สุดแล้วครับนะตอนนี้มาครับผมบ๊ายบายทุกคน